สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XOLUM วันนี้ผม มิสเตอร์ Move ได้รับหน้าที่นำข่าวสารวงการเกม มานำเสนอให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็อยากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา XOLUM ด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะฮะ สามเกมใหม่ที่จะเกิดขึ้นภายใต้การร่วมมือของ Marvel และ อี เอ นะฮะ ก่อนหน้านี้ทาง Marvel ก็ได้ออกแบบการ์ด FUT Hero ในธีม Super Hero ให้กับ FIFA ยี่สิบสาม ของทาง อี เอ ไปแล้วนะฮะ แล้วก็ถึงเวลาสักทีนะฮะที่เราจะได้เห็น อี เอ และ Marvel ได้จับมือกันร่วมกันทำเกมในจักรวาลของ Marvel กันบ้างนะครับโดยล่าสุดมีข่าวเปิดเผยมาว่าเราจะได้เล่นกันถึง สาม เกมเลยนะฮะ โดยนำทีมมาด้วย Iron Man จากทีมพัฒนา อี เอ Motive นั่นเองนะครับ โดยอีก สอง เกมทาง อี เอ และ Marvel ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลใดๆนะครับ ว่าจะเป็นเกมอะไร ยังไงเราก็ต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปนะฮะ หากว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมทางเราจะรีบนำมาเสนอให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนครับไหนๆก็พูดถึง FIFA ยี่สิบสาม ไปแล้ว จะไม่พูดถึงข่าวนี้ก็คงจะไม่ได้นะครับ ยิ่งเป็นช่วงของกระแสบอลโลกด้วยแล้วนะครับ กับการอัปเดตโหมดใหม่ของ FIFA ยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งจะเป็นโหมดไหนไปไม่ได้ นอกจากโหมดบอลโลกนั่นเองนะครับ โดยในโหมดนี้นะครับ ผู้เล่นจะสามารถเลือกเล่นทีมที่ผ่านเข้ารอบในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสาม นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่ามันก็คือโหมดจัดทัวร์นาเมนต์ที่มาในธีมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับและเรายังสามารถปรับแต่งทัวร์นาเมนต์ได้ตามใจชอบแม้กระทั่งนำทีมที่ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกในปีนี้เข้ามาใน สามสิบสอง ทีมนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนผู้เล่นที่ติดโหมด Ultimate Team งอมแงมก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะครับ แน่นอนว่าจะมีการอัปเดตไอเทมที่เกี่ยวกับฟุตบอลโลกมาด้วยเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดนี้จะถูกอัปเดตมาในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ โดยจะอัปเดตให้กับเครื่อง พี เอส โฟร์ และ ไฟว์ Xbox Series X และ S Xbox One และ พี ซี ยกเว้นก็แต่บนเครื่อง Nintendo Switch นะครับ ที่จะไม่มีการอัปเดตนี้ ต่อไปเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้กันเลยนะฮะ หลังจากที่ ฮิเดโอะ โคชิมะได้โพสต์ข้อความปริศนาลงบน Twitter เมื่อหลายวันก่อนนะครับ ตอนนี้ได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่าข้อความดังกล่าวเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์เกมสยองขวัญเกมใหม่ของโคชิมะที่คาดการณ์กันว่าจะใช้ชื่อว่า Overdose นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดเผยโปสเตอร์ที่มาพร้อมกับข้อความดังกล่าว และหน้าของนักแสดงอย่างเอลแฟนนิงและชิโอริคุซุนะผู้ที่เคยได้รับบทยูกิโอะบน Deadpool สอง อีกด้วย แต่โปสเตอร์ใบที่สามยังมีแค่ข้อความและพื้นหลังสีดำเพียงเท่านั้น ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่านักแสดงคนที่สามจะเป็นใครสำหรับแฟนๆของโคชิมะก็ต้องติดตามกันยาวๆเลยครับว่าโปรเจกต์เกมนี้จะออกมาในรูปแบบไหนครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม